แค่ลงโซเชียลอ่ะมีคนรู้จักเรา
อืมอืม
ถูกไหมแต่มันก็ไม่ได้มีรายได้
อืมโอเคโอเค
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าเราก็เห็นงานฝีมืองานคราฟต์อ่ะ
ครับ
เราพวกเราฝีมือสูง
ทำให้มันสนุกอะ
ใช่
คำว่าสนุกของคนไม่เท่ากันนะ
ต้องบอกนะคือแบบว่า เอาจริงๆเนี่ยอย่างตัวผมอ่ะ ผมมองว่าไอ้มีการมี NFT ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำงานมากขึ้น
อืม
เพราะโดยปกติอ่ะ เราก็วาดรูปลงโซเชียลปกติอยู่แล้วถูกไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแต่แค่ลงโซเชียลอ่ะมีคนรู้จักเรา
อืมอืม
ถูกไหมแต่มันก็ไม่ได้มีรายได้
อืมโอเคโอเค
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดปุ๊บเราลงโซเชียลแล้วก็เอาไปลง
มีรายได้ด้วย
NFT ด้วย
อืม
มันก็ซื้อไว้ก็ไม่เสียหาย มันก็กลายเป็น portfolio เรา
อาจจะสงสัยตรงนี้แต่มันต้องต่างกันใช่ไหมเพราะว่าแล้วลงโซเชียลไปแล้วเล่น
อีกชิ้นหนึ่ง
NFT ลงไปแล้วถ้ามันเหมือนกันมันไม่เหมือนกันถูกไหม
อย่างที่ผมบอกไงครับมันคนละโลกกันพี่
ถ้าเราลงไปแล้วเขาไป save จากตรงนั้นเอาแต่แล้วเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์
ใช่
เอาเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์
คือต่อให้
NFT คือการซื้อลิขสิทธิ์โอเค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 
ถูกต้องลิขสิทธิ์ซื้อลิขสิทธิ์แล้วเขาจะเอาไปขายต่อใน
เขาจะไปขายต่อได้ในโลก NFT ได้
โลก NFT ของเขา พอมีคนขายได้ขายได้ขายได้ทุกคนโอ๊ยขายได้ขายได้ก็จะมองไปโฟกัสไปที่เรื่องเงิน
อ่า
แต่ว่าผมอยากจะบอกว่า ไม่อยากอย่าพึ่งโฟกัสเรื่องเงิน
อืม
นะครับพอเราโฟกัสเรื่องเงินเสร็จปุ๊บทุกอย่างมันจะทำมาด้วยความกดดัน
ซึ่งมัน
คือมองอย่างนี้อาจารย์เรามองว่า ทำให้มันสนุกอะ
ใช่
คำว่าสนุกของคนไม่เท่ากันนะ
เออ
แต่ถ้าคุณรู้สึกเครียดกดดันเจ็บตัวอันนี้ไม่สนุกแล้วนะ
เออเออ
ยังไงก็ไม่สนุกมันสนุกยังไงอะ
ก็ต้องถอย ก็ต้องถอยก็ต้อง
ใช่
ใช่ก็เฮ้ยคุณต้องรู้ตัวเองอะอย่างสมมติว่าถ้าเราทำ6
ถอย ถอยหลัง
ชั่วโมงเนี่ย เต็มที่แล้วนะ6 ชั่วโมงนะอัดสุดๆเลยนะ
ครับครับ
นั่งก้มหน้าก้มตาอ่านเรียนรู้ไปทำอะไรโอเคที่เหลือคุณจะกินข้าวอาหารอร่อยๆเพื่อร่างกายจะได้เอาอาหารดีๆเข้าร่างกาย
อืมใช่ ใช่
หัดออกกำลังบ้างตอนหลังๆผมก็ไม่ได้ออกเท่าไหร่
ครับ
มีข้ออ้างนะเข่าเสื่อม นะไม่ได้ละ
<laughs> เออเออ
ก็ต้องลุกละอย่างเงี้ยฮะต้องลุก
เออเออ
มันจะไม่สนุก
อืมอืมอืม
ถ้าเราไปโฟกัสเรื่องเงินตรงนี้นะ
อืมอืม
ทำใช้ชีวิตปกติประจำวันทำแล้วก็
อืม
ทำแล้วก็ลงไปอ่ะคือเหมือนที่อาจารย์ปกติอย่างที่ผมบอกไปคือคุณวาดรูปตัวเองวาดรูปอ่ะลง Facebook ลง IG อยู่แล้วแค่เพิ่ม
อืมอืมอืม
อีกช่องทางหนึ่งเอง
อีกช่องทางหนึ่งอืม
ที่คุณเอาไปลงทำชีวิตปกติไม่ต้องหวังเรื่องเงินอะไร
อืม
เดี๋ยวเงินมันก็จะมาเองเมื่อวันหนึ่ง คุณเจอเขาเรียกว่า ในโลก NFT เขาเรียกว่าเจอเนื้อคู่
หาเจอเนื้อคู่เหรอ
เจอวานที่เป็นคู่ของเราเขาก็จะมาเหมางานคุณไปเอง
เออโอเคโอเคโอเค อ๋อ อืมอืมอืม
นะครับบางคนลงไว้เป็นปี
อืมอืมอืม
มีคนมาเหมา ไปแล้วก็มีเพิ่งมาเหมาอย่างเงี้ย ลงไปจนเลิกทำไปแล้วนะ
อืม
แล้วก็มีคนมาเหมาความตั้งแต่ต้นปี
ก็
บอกเลยนะว่า community ของ NFT Art ในเมืองไทยอ่ะแข็งแรงมาก
เออ
จนฝรั่งชมเลย
อ๋อเหรออ๋อไม่รู้เรื่องนี้เออ
ใช่ครับ จนฝรั่งชมว่า community ของพวกคุณนี่มันแข็งแรงมากจริงๆ
เออเออเออ
ครับ คือ ศิลปินในไทยเนี่ยเยอะมาก
เออ
เยอะ เยอะ เยอะแบบ เยอะจนฝรั่งบอกว่าเอ้ยงานของคนไทยนี่เป็นประเทศ artist นะ
เหรอ
เป็นประเทศแห่ง artist ประเทศหนึ่งนะ
เออน่าสนใจ น่าสนใจ
แต่คนในประเทศไม่เห็นแบบนั้นไงพี่
เออ
แต่คนในประเทศเราไม่เห็นแบบนั้น
ไม่ยอมควักเงินใช้
ใช่
มูลค่าศิลปะนี่เหมาะสมอ่ะเออมันก็
ใช่ แต่ตอนเนี้ยคือคน
อืม
ทั่วโลกได้เห็นแล้วว่าศักยภาพของศิลปินไทยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
มีเยอะแล้วงานออกมาดีๆทุกคนเลยถึงจะทั้งขายได้และขายไม่ได้นะครับ
อืม อืมอืมอืมน่าคิด แต่ว่าเราก็เห็นงานฝีมืองาน craft อ่ะ
ครับ
เราพวกเราฝีมือสูงอย่างงาน production ของเราความจริงก็ไปงั้นไปฮ่องกงไปสิงคโปร์อะไรไปกันเยอะแยะเออเราทำได้เราทำได้
ใช่ มีแต่คนในประเทศเราเนี่ยที่ไม่เห็นค่าฝีมือคนของประเทศเราเอง
<laughs> โอเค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 